ให้ ให้ ให้ข้าวหมู
โอ้ข้าวหมูไหนไหนตาขอดูก่อนตาขอดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนะนะเออ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับหมูใช่ไหมลูก อืม อร่อยไหมล่ะ อร่อยเหรอเอากินให้ตาดูที่อร่อย อืมเอาหันหน้ามาตรงๆหน่อย เออหันหน้ามาตรงๆหันหันโต๊ะให้ดีๆหน่อยสิลูก เออจะเข้าหน้ากล้องให้ดีๆหน่อย <laughs> เฮ้ยอร่อยไหมโอ้โหยกนิ้วให้อีก ยกนิ้วให้อีกโอ้แจ่มแจ่มแจ่มอร่อยมากเลยอ่ะตาขอซูมดูใกล้ๆหน่อยสิ อืมตาขอซูมดูใกล้ๆหน่อย เออข้าวเหนียวหมูเขาเรียกข้าวเหนียวหมูทอดเหรอ หนูซื้อซื้อซื้อที่ไหนมาเนี่ย
ซื้อซื้อซื้อเว่น
ซื้อในตลาดมา
ซื้อเว่น
<laughs> ทำไมทำไมไม่บอกที่ตลาดนะลูกบอกที่ตลาดสิ
ที่ไปที่ตลาดไป
เออ หนูไม่ได้ซื้อที่ตลาดมาเหรอ เหรอ หืม
ที่ไปที่ตลาด
โอ้โห อย่างอร่อยเลยนะเนี่ย เออเอายิ้มสิกินด้วยยิ้มด้วยเอ๊ยิ้มด้วยเอา <laughs> ให้ดูความน่ารักของเด็กๆ นะครับอืมหันหน้าหันหน้าตรงหน่อยสิคะ หันหน้าตรงพอดีตาไปจับทางนู้นไม่ได้เดี๋ยวมันจะมีเงา <laughs> มันเป็นเงาของของการถ่ายทำแล้วมันดูไม่ไม่นั่นลูกเออหันหน้ามานี่หน่อย เออมันจะไม่ค่อยบังเงาหน่อย <laughs> เป็นมือกล้องมันลำบากนะเป็นมือกล้อง เออมันลำบากเดี๋ยวมันถ่ายทำไม่สวยลูก อ้าวตั้งใจกินหน่อย น้ำอยู่ไหนเอ่ยน้ำ บอกแม่ได้เอาน้ำให้กินป่ะเนี่ย แม่แม่เอาน้ำให้กินหน่อยสิเอาน้ำเย็นมาให้กินหน่อยจะกินน้ำเย็นได้ไหมล่ะมันจะไม่สบายไหมกินน้ำเย็นน่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมขวัญกินน้ำเย็นมันจะไม่สบายใช่ไหม ไม่ต้องกินน้ำเย็นหรอกเนาะ กินน้ำร้อนอ่ะ
ไม่มันน้ำมันร้อนอ่ะ
โอ้น้ำมันร้อนเหรออืมเข้าหันหันหน้ามาตรงๆหน่อยสิลูกอืม จะได้เพ้นหน้ากล้องให้นั่นนี่ หยิบเอานี่หยิบเอาอืมเอามับมัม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 แซบบอแซบบอ อ้าวพูดภาษาพูดภาษาอีสานหน่อยสิ
แซ่บ
แซบ <laughs> แซบบอ อ่ะแซบบอ
แซ่บ
แซบแหมเห็นไหมแซบ เนี่ยมันจะไปอย่างนี้มันจะเห็นมันจะเห็นเงา มันจะเห็นเงาเออหันหน้ามานี่เออ หันหน้าเลยกินให้อร่อยๆหน่อย อืม เยี่ยม นั่นติ้ง สัญญาณดูคลิปเรียวได้แล้วพะนะ ขึ้นในหน้าจอของเรา เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องมาไม่ต้องมายังไม่เสร็จ <laughs> ถ่ายทำเรื่องยังไม่เสร็จเลย <laughs> เออ เอานี่น้ำนะน้ำเอากินน้ำหน่อย น้ำหน่อย ไม่ติดคอเหรอ เนี่ยมันจะเห็นเงาของตัวเองเนี่ยมันเป็นไฟมันจะเห็นเงา <laughs> เออ เอาแซ่บโอ้โห อืม อ้าวเสร็จแล้วอิ่มยังลูก bye bye หน่อยที่เอา bye bye ขอกินข้าวก่อนนะคะ อ่าจะกินข้าวกับหนูไหมเออไม่กินก็ bye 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 สวัสดีค่ะสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะสวยๆ ค่ะค่ำคืนนี้ก็เอาคลิปนี้มาฝากเพื่อนๆนะครับผม ก็ให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับ พบกับน้องของขวัญ <laughs> น้องของขวัญชื่อน้องของขวัญอายอยอายอยถามว่าแซบบอ แซบบอ แซบ <laughs> อ้าวแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ อยากอร่อยเลยอยากอร่อยเลย <laughs> อ่า ยูฮู <laughs>